สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซือมีน่าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเป็นการทบทวนนะคะ ทบทวน ในบทนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า เดี๋ยวเราจะได้ฝึกออกเสียงกันด้วยนะคะ ฝึกออกเสียงประโยคต่างๆ ได้เป็นการทบทวนนะคะเดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มเรียนค่ะ นักเรียนดูสไลด์นี้ก่อนนะคะ สไลด์นี้ออกเสียงว่ายังไงคะนักเรียน ออกเสียงว่า快乐学汉语很好ดีมากค่ะ快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนนั่นเองค่ะนักเรียนคะบทของเรานะคะก็คือ我是学生我是学生แปลว่าฉันเป็นนักเรียนนั่นเองนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของวันนี้เป็นการทบทวนนะคะจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ เราจะบอกจุดประสงค์ก่อนนะคะ ก็คือข้อที่1ให้นักเรียนปฏิบัติตามคำสั่งง่ายๆนะคะ และข้อที่2นะคะ ให้นักเรียนระบุจัดอักษรตามระบบพินอิน การอ่านออกเสียงคำง่ายๆคำศัพท์ แล้วก็ประโยคสั้นๆได้อย่างง่ายๆ นั่นเองนะคะทีนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ จากครั้งที่แล้วเนี่ยนักเรียนได้เรียน ได้จากนักเรียนได้เรียนไปแล้วเนี่ยนักเรียนได้รู้ประโยคว่าอย่างไรบ้างคะ ครั้งที่แล้วได้ฝึกประโยคกันไปด้วยใช่ไหมคะ ถ้าเราซื้อบอกประโยคไปเนี่ยนักเรียนจะตอบเป็นภาษาไทยได้ไหมเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ถ้าเราซื้อบอกว่า我是学生我是学生แปลว่าอะไรคะ ชื่อบทของเราเลยค่ะ ฉันเป็น นักเรียนเก่งมากค่ะเหินป้างนะคะ อีกสักหนึ่งข้อนะคะ他是邻居他是邻居แปลว่าอะไรคะ他是邻居แปลว่า เขาเป็นเพื่อนบ้านใช่แล้วค่ะ เก่งมากค่ะเหินป้างทีนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าเราจะมาทบทวนกันในแบบรูปแบบไหนนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือ หรือจะไม่เปิดก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะเอามาจากครั้งก่อนๆที่เราเรียนนั่นแหละนะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ 13 และหน้าที่ 10หน้าที่ 13 ถึงหน้าที่ 19 นั่นเองนะคะ ก็ตั้งแต่บทแรกบทที่ 2 ของเราหน้าแรกนั่นเองนะคะ จะเป็นผู้ชี้นะคะ คือการทบทวนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะให้นักเรียนได้ รู้คำศัพท์กันก่อนนะคะคำศัพท์ ครั้ง ก่อนหน้านี้ที่เราเรียนกันนะคะคำนี้ค่ะออกเสียงว่ายังไงคะจำได้ไหมคะ ออกเสียงว่าชื่อ ชื่อ ชื่อแปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่า คือ เป็น และก็ใช่นั่นเองค่ะ มี3ความหมายนะคะชื่อคำนี้ออกเสียงว่าชื่อ นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะชื่อ เหินป้างเก่งมากค่ะชื่อแปลว่าคือ เป็น และใช่นั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ มาดู2ตัวนี้ดีกว่าค่ะนักเรียน2ตัว คำอักษรจีน2ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่า2ตัวนี้นะคะ ออกเสียงเหมือนกันค่ะ แต่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน ออกเสียงว่ายังไงคะ ที่แปลว่าเขาค่ะ ออกเสียงว่าทา ทา เก่งมากค่ะ มีคนจำได้ด้วยนะคะ ออกเสียงว่าทา ทานะคะ ทาตัวแรกค่ะนักเรียนมาดูทาตัวแรกกันก่อนนะคะ ทาตัวแรกจะแปลว่าเขาคนนั้นที่เป็นผู้ชายเท่านั้นนะคะ ส่วนอีกทาอีกตัวหนึ่งก็จะแปลว่าเขาที่เป็นผู้หญิงนั่นเองค่ะ เขาที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ ครั้งนี้เราจะมาทบทวนให้นะคะ เดี๋ยวเราจะจบบทกันแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ เรามาลองดูประโยคกันดีกว่าค่ะ ว่านักเรียนเนี่ยยังจำประโยคกันได้ไหมคะ อันนี้เขาบอกว่า我是学生我是学生แปลว่าอะไรคะ เหมือนที่เราจะได้ถามก่อนต้นคลิปเลยค่ะ แปลว่าฉันเป็น นักเรียนนะเก่งมากค่ะ我是学生นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อหน่อยนะคะ我是学生เก่งมากค่ะเหินป้างนะคะ ต่อไปค่ะ他是老师他是老师นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะ他是老师เหินป้างค่ะ เก่งมากค่ะ他是老师แปลว่าเขาเป็นคุณครูแต่เขาในที่นี้ต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ คุณครูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะในสไลด์ของเราซื้อเป็นผู้หญิงทาตัวนี้ต้องเป็นทาเขาผู้หญิงนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ他是校长他是校长校长แปลว่าอะไรคะ แปลว่าผู้อำนวยการนะคะ ผู้อำนวยการ他是校长ก็จะแปลว่า เขาเป็นผู้อำนวยการนั่นเองค่ะ นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อหน่อยนะคะ ประโยคนี้นะคะ他是校长อีกครั้งหนึ่งค่ะ他是校长เยี่ยมมากค่ะ非常好ต่อไปกันเลยนะคะ他是学生他是学生จากเมื่อกี้我是学生ใช่ไหมคะ我แปลว่าฉันส่วน ประโยคนี้他是学生他แปลว่าเขาแต่เขาในที่นี้เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ จากในรูปเป็นผู้ชาย 他ตัวนี้ก็ต้องเป็นเขาผู้ชายนะคะ เขาเป็นนักเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคนี้ค่ะออกเสียงว่ายังไงคะ เพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านภาษาจีนคือคำว่า หลินจูหลินจูนะคะ ประโยคนี้ออกเสียงว่า他是邻居他是邻居แปลว่า เขาเป็น เพื่อนบ้านนะคะ ในที่นี้เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายคะทาตัวนี้ค่ะนักเรียน เพราะว่าในรูปเนี่ยจะมีสองคนนะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ นักเรียนต้องดูคำศัพท์นะคะว่าคำศัพท์ ในประโยคนะทาเนี่ยเป็นตัวไหนนะคะทาตัวนี้เป็นทาของผู้ชายค่ะ แสดงว่าประโยคนี้ผู้หญิงเป็นคนพูดนะคะ ผู้หญิงเป็นคนพูดบอกว่า他是邻居นั่นเองนะคะ他是邻居นะ ทีนี้ค่ะนักเรียนคะนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อก่อนนะคะ เราซื้อลืมให้นักเรียนอ่านออกเสียงค่ะนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะ他是邻居อีกครั้งนึงค่ะ再说一遍他是邻居很棒เก่งมากค่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียนลองทายคำศัพท์จากคำศัพท์ที่เราซื้อพูดบอกไปนะคะว่าคำศัพท์คำนี้แปลว่าอะไรนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ คำว่า学生学生แปลว่าอะไรคะ学生แปลว่า นักเรียนเก่งมากค่ะ很棒ต่อไปค่ะคำหนึ่งนะคะ朋友朋友朋友แปลว่าอะไรคะ แปลว่า เพื่อนเก่งมากค่ะ อีกสักหนึ่งคำนะคะ老师老师คำนี้ง่ายมากค่ะ แปลว่าอะไรคะ คุณครูใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ทีนี้ค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ไปหน้าที่ 13 และหน้าที่ 14 นะคะ หน้าที่ 13 และหน้าที่ 14 ค่ะ จะเป็นการให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกเขียนตัวอักษรจีนนั่นเองค่ะ ได้ฝึกเขียนตัวอักษรจีนนะคะเสียฮั่นจือเสียฮั่นจือก็คือเขียนอักษรจีนนั่นเองค่ะ มันจะมี2หน้านะคะ หน้า 13 หน้าที่ 13 และหน้าที่ 14 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างนะคะเผื่อนักเรียนจะให้นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะว่าเขาว่าจะเขียนยังไงนะคะ เขาจะให้คำศัพท์มาด้านหน้านะคะ นักเรียนเห็นนะคะ ตรงสไลด์เราซื้อนะเราซื้อก็ยกมาตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ แต่ในนี้มี2หน้านะคะ นักเรียนเขาจะมีเส้นให้ค่ะนักเรียนดูนะคะ และเขาจะมีช่องตารางไว้ด้วยนักเรียนเห็นใช่ไหมคะ นักเรียนพยายามเขียนตัวอักษรจีนให้อยู่ตรงกลางของช่องนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้เต็มช่องเป๊ะเป๊ะก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องให้เต็มช่องขนาดนั้นก็ได้นะคะ ให้พยายามให้อยู่ตรงกลางนะคะ ดูจากตัวอย่างในหนังสือได้นะคะ ให้นักเรียนเขียน ตามที่เขาเขียนมาเลยค่ะเขาเขียนมาแบบไหนช่องแรกนะคะขีดเดียวนักเรียนก็เขียนแค่ขีดเดียวพออีกช่องหนึ่งเขาขีดลงมานักเรียนก็เพิ่มอีกเส้นหนึ่งแค่นั้นเลยค่ะนักเรียนค่ะ ทีนี้ให้นักเรียนเริ่มเขียนจาก ช่องนี้ค่ะ จากแถวนี้นะคะนักเรียนก็เริ่มจากแถวนี้เลยนะคะเพราะว่าในตัวอย่างของเขาเขาจะมี เป็น2บรรทัดใช่ไหมคะเพราะมันเขียนไม่พอนักเรียนเวลาเขียนก็เขียนตามเขาเลยเราก็ต้องใช้2บรรทัดเหมือนกันค่ะไม่ยากเลยค่ะนักเรียนค่ะมีคำศัพท์นะคะเดี๋ยวเราซื้อพูดคำศัพท์ให้ฟังนะคะอย่างเช่นตอนสไลด์ของเราคือตอนนี้นะคะคำนี้คำว่าเสี่ยว เสี่ยวมาจากเสี่ยวจางนะคะอีกคำหนึ่งค่ะ จาง ก็คือเสี่ยวและจางเขาจะอยู่แยกกันนะคะต่อไปค่ะเผิง และต่อไปคือโหยก็คือเผิงโหยนั่นเองนะคะต่อไปหน้าที่14ค่ะเราซื้ออ่านคำศัพท์ให้ก่อนนะคะหลิน ตัวแรกคือหลินส่วนอีกบรรทัดหนึ่งก็จะเป็นจู หลินจู ต่อไปนะคะชื่อ ชื่อแปลว่า คือเป็นและใช่ค่ะนักเรียนค่ะส่วนสุดท้ายนะคะคำว่าเผิงโหยเนี่ยคำว่าเผิงโหยเขาจะให้ เขาจะไม่แยกเป็นขีดแล้วนะคะเขาจะเขียนเป็นคำเลยค่ะนักเรียนเขาเขียนเป็นคำให้นักเรียนเขียนตามเขาเลยนะคะแต่นักเรียนอย่าเพิ่งเขียนมาบรรทัดล่างนะคะเขียนข้างๆเขาตรงนี้เลยค่ะ เหมือนที่เราซื้อใส่กรอบสี่เหลี่ยมไว้ให้นะคะเขียนแบบนี้ได้เลยค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนก็ลองเขียนดูนะคะ นักเรียนอาจจะได้หลายคำเลยค่ะในช่องนี้นะคะของคำว่าเผิงโหยที่แปลว่าเพื่อนนั่นเองค่ะง่ายๆค่ะให้นักเรียนลองฝึกเขียนดูนะคะเราซื้อไม่ได้อยากให้นักเรียนได้ฝึกเขียนให้สวยขนาดนั้นก็ได้นักเรียนฝึกเขียนให้เราถนัดนะคะในการเขียนภาษาจีนนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนค่ะเปิดไปอีกหน้าหนึ่งค่ะหน้าถัดไปเลยค่ะจะอันหน้านี้นะคะจะเป็นการทบทวนจากที่เราเรียนมาทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่าหน้านี้จะเป็นแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายของบทที่2ของเรานะคะของบทนี้นะคะ เขาให้นักเรียนวาดและเขียน ให้วาดนะคะนักเรียนจะวาดเป็นรูปตัวเองนะคะนักเรียนต้องวาดเป็นรูปของตัวเองนะคะ วาดรูปตัวเองนะ画一画写一写画一画写一写นะคะแล้วเขาจะมีพินอินมาให้ใช่ไหมคะเขาไม่ได้ให้เราเขียนตัวจีนนะคะเขาให้เราเขียนพินอินนั่นเองค่ะ ประโยคแรกเขา我叫我叫เราต้องตอบว่าไงคะ ใส่ชื่อของตัวเอง เราต้องใส่ชื่อของตัวเองเข้าไปนะคะในบรรทัดนี้นะชื่อเล่นหรือชื่อจริงก็ได้นะคะได้หมดเลยนะคะต่อไปค่ะอีกบรรทัดหนึ่งบอกว่า我是我是ฉันคือหรือว่าฉันเป็นใครคะตอนนี้ นักเรียนคำว่า学生学生我是学生นักเรียนเขียนตามเราซื้อได้เลยนะคะ ส่วนคำว่าใส่ชื่อตัวเอง นักเรียนก็ใส่ชื่อตัวเองลงไปนะคะ ง่ายๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมเขียนตามที่เราซื้อนะคะ แล้ววาดรูปของตัวเองลงไป นักเรียนจะวาดแค่หน้าหรือจะวาดทั้งตัวก็ได้หมดเลยนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ตามที่นักเรียนชอบและนักเรียนถนัดได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ งานของเราซื้อเนี่ยมี2งานค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ อยู่ในหน้าที่ 14 นะ หน้าที่ 13 และ 14 จะเป็นการเขียนอักษรจีนนะคะ ตาม ตารางและตามช่องที่เขาให้มานะคะ และงานที่2ก็คือให้นักเรียนวาดรูปตัวเองนะคะ และตอบคำถามก็มาจากที่เราซื้อให้ไปเมื่อกี้เลย นักเรียนก็ทำตามที่เราซื้อบอกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะ ถ้า ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการบ้านนะคะ ที่เราซื้อสั่งไปหรือไม่เข้าใจว่าเวลาเขียนตัวอักษรจีนเนี่ยต้องเขียนยังไง นักเรียนสามารถทักมาหาเราซื้อได้นะคะในไลน์ส่วนตัวนะ ถ้าใครที่ทำงานเสร็จแล้วก็ส่งให้เราซื้อในไลน์ส่วนตัวเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ภาษาจีนของเราซื้อเนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ใจเจียนค่ะ